สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้เรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปของผลต่างของกำลังสามนะคะ โดยนำแบบฝึกหัด 2.1 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 13 มาสอนแล้วก็เฉลย มาเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับพหุนามในรูปผลต่างของกำลังสามนะคะ ผลต่างหมายถึงการลบนะคะ ของกำลังสามแสดงว่าพจน์หน้าและพจน์หลังสามารถเขียนอยู่ในรูปของกำลังสามได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ พหุนามในรูปผลต่างกำลังสามนะคะ อย่างเช่นตัวนี้พจน์หน้าเป็นกำลังสามแล้วคือ x ยกกำลังสามนะคะลบด้วย1นะคะ จำนวนที่ คูณกัน3ตัวแล้วได้1ก็คืออะไรคะ1ดังนั้น1สามารถเปลี่ยนเป็นในรูปของกำลังสามก็คือ1ยกกำลังสามนะคะรูปนี้ก็เป็นตัวอย่างของผลต่าง ของกำลังสามนี้นะคะ ต่อไปอันที่2นะคะพจน์หน้ามี y กำลังสามแล้วนะคะและก็มี125ด้านหน้า โจทย์แบบนี้นักเรียนจะต้องแปลงเลขตัวหน้าของกำลังสามนะคะให้เป็นเลขยกกำลังสามก่อน125ก็คืออะไรคะ5ยกกำลัง3นะคะคูณกับ y กำลัง3แล้วก็ลบด้วย เลขอะไรยกกำลัง3ได้64คะ4นะคะสุดท้ายเขาก็จะแปลงอยู่ในรูปของ5คูณ y ทั้งหมดยกกำลัง3ลบด้วย4ยกกำลัง3นะคะขั้นตอนแรกนักเรียนจะต้องจัดรูปให้อยู่ในรูปของหน้ากำลัง3ลบกับหลังกำลัง3ให้ได้ก่อน นะคะจากนั้นเราก็ไปใช้ สูตรการแยกตัวประกอบของพหุนามกำลังสามที่บอกว่า นะคะ ถ้าเราให้ตัวหน้าของเขายกกำลังสามลบด้วยตัวหลังของเขายกกำลังสามนะคะก็จะแยกเป็น2วงเล็บนะคะโดยวงเล็บแรก นะคะเป็นหน้าลบหลัง แล้วก็คูณกับวงเล็บหลังก็คือหน้ายกกำลังสองบวกหน้าคูณหลังบวกหลังยกกำลังสองนะคะอย่างเช่นตอนนี้คุณครูย่อเป็นนอหนูนะคะ หน้ายกกำลังสามลบหลังยกกำลังสาม ก็จะเท่ากับแยกออกมาเป็น2วงเล็บนะคะแบบนี้วงเล็บแรกก็จะเกิดจากหน้าลบหลังวงเล็บที่2ก็จะเป็น หน้ายกกำลังสองบวก หน้าคูณหลัง บวกกับหลังยกกำลังสองนะคะ อย่างเช่นคุณครูมีโจทย์คือ x ยกกำลัง3ลบ8นะคะนักเรียนก็จะต้องมาทำให้อยู่ในรูปของหน้ากำลัง3ลบหลังกำลัง3ก่อนก็คือ x กำลัง3ลบ8สามารถทำให้เป็น อยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่มีกำลัง3คืออะไรคะ2คูณ2คูณ2ได้2ยกกำลัง3มีค่าเป็น8นะคะดังนั้นเราจะได้หน้าของเราคืออะไรคะ พอได้รูปนี้แล้วสนใจแค่ฐานพอนะคะฐานของเราคือหน้า ตอนนี้ฐานของตัวหลังก็จะเป็น หลังจากนั้นเราก็จะมาแยกเป็น2วงเล็บ คูณกันอยู่นะคะตามสูตรเลยหน้าคือ x นักเรียนก็เขียน x ลบหลังหลังของเราคือ2นักเรียนก็เขียน2นะคะตัวหลัง นะคะ เป็นหน้ายกกำลัง2หน้าของเราคือ x เราก็เขียน x ยกกำลัง2นะคะแล้วก็บวกด้วยอะไรคะ บวกด้วยหน้าคือ x หลังคือ2คูณกันนะคะแล้วก็บวกด้วยหลังยกกำลัง2หลัง คือ2ยกกำลัง2จากนั้นก็หาค่าจริงของเขาแล้วก็จัดรูปนะคะพจน์หน้าคือ x ลบ2เขียนไว้เหมือนเดิมพจน์หลัง x กำลัง2บวก x คูณ2ได้ 2x นักเรียนก็เขียนตัวเลขอยู่หน้าตัวแปรนะคะ แล้วก็บวกด้วย2ยกกำลัง2ก็คือ2คูณกัน2ตัว2 2เป็น4นะคะดังนั้น x กำลัง3ลบ8ก็จะแยกตัวประกอบ เป็น x ลบ2คูณกับ x กำลัง2บวก 2x บวก4แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัด 2.1 นะคะ เป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะวันนี้คุณครูจะเน้นแค่ผลต่างนะคะผลต่างขั้นต้นก็จะมีโจทย์คือข้อ 9 ถึงข้อ 13 นะคะ มาเริ่มต้นที่ข้อ 9 ข้อแรกนะคะ x กำลัง3ลบ1วิธีการเราก็ ทำให้เขาอยู่ในรูปของหน้ากำลัง3ลบหลังยกกำลัง3นะคะ ตัวนี้ เขียนตามโจทย์ก่อนขั้นแรก แล้วก็แปลงให้อยู่ในรูปของหน้ากำลัง3ลบ1มีค่าเท่ากับ1ยกกำลัง3นะคะจากนั้นก็ เขียนตามรูปเลยถ้าใครกลัวลืมก็เขียนสูตรไว้เลยนะคะถ้าเจอหน้ากำลัง3ลบหลังกำลัง3เมื่อไหร่นะคะ วงเล็บแรกจะเกิดจากหน้าลบหลังนะคะแล้ววงเล็บที่2ก็ เป็นหน้ากำลัง2บวกหน้าคูณหลังแล้วก็บวก ด้วยหลังยกกำลัง2แบบนี้นะคะถ้าจำไม่ได้ก็เขียนสูตรบ่อยๆนะคะ ดังนั้นครูก็จะแยกตัวนี้นะคะออกเป็น2วงเล็บนะคะ โดยวงเล็บแรกนะคะพอนักเรียนยก ตัวนี้เป็นรูปของกำลัง3แล้วนักเรียนก็สนใจแค่ฐานของเขาก็พอนะคะ หน้าของเราก็จะเป็น x หลังของเราก็จะเป็น1นะคะ เราก็มาจัดรูปหน้า วงเล็บแรกคือหน้าคือ x ลบด้วยหลังคือ 1 นะคะ คูณกับวงเล็บที่ 2 หน้าคือ x x ยกกำลัง 2 บวกด้วยหน้าคูณหลัง หน้าคือ x หลังคือ 1 นะคะ แล้วก็บวกด้วยหลังคือ 1 ยกกำลัง 2 นะคะ จากนั้นก็จัดรูปของเขานะคะ x ลบ 1 เหมือนเดิม วงเล็บหน้า วงเล็บหลังนะคะ ได้ x กำลัง 2 x คูณ 1 ได้ 1x นะคะ ก็เขียน x เฉยๆ เลข 1 หน้า x หน้าตัวแปรไม่นิยมเขียนนะคะ 1กำลัง 2 มีค่าเป็น 1 คูณ 1 ก็คือ 1 นะคะ ดังนั้น x กำลัง 3 ลบ 1 ก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบ 1 คูณกับ x กำลัง 2 บวก x แล้วก็บวก 1 นะคะ ต่อไปข้อที่ 10 นะคะ z กำลัง 3 ลบ 216 นะคะ วิธีการเหมือนเดิมเลยนะคะ นักเรียนก็เขียนให้อยู่ในรูปของหน้ากำลัง 3 ลบหลังกำลัง 3 ก่อนนะคะ z ยกกำลัง 3 เป็นเลขยกกำลัง 3 เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนักเรียนมาหาว่า 216 นะคะ เกิดจากอะไรคูณกัน 3 ตัวนะคะ ได้เท่าไหร่คะได้ 6 ยกกำลัง 3 เก่งมากค่ะ พอได้รูปแบบนี้แล้วนักเรียนก็แยกเป็น 2 วงเล็บได้เลยนะคะ หน้าของเราคืออะไรคะ z เก่งมาก นักเรียนก็เขียน z หลังของเราคืออะไรคะ 6 นะคะ ก็จะเป็น z ลบ 6 เก่งมากค่ะ ต่อไปวงเล็บที่ 2 คือหน้ากำลัง 2 หน้าคือ z ก็จะเป็น z ยกกำลัง 2 เก่งมาก แล้วก็บวกด้วยหน้าคูณหลัง หน้าของเราคือ z หลังของเราคือ 6 นะคะ แล้วก็บวกด้วยหลังยกกำลัง 2 ก็คือ 6 ยกกำลัง 2 นะคะ หาค่าจริงของเขาคือ z ลบ 6 นะคะ คูณกับ z กำลัง 2 บวก z คูณ 6 ได้ 6z นะคะ แล้วก็บวกด้วย 6 กำลัง 2 ก็คือ 6 คูณ 6 ได้ 36 นะคะ ดังนั้น z ยกกำลัง 3 ลบกับ 216 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ z ลบ 6 นะคะ คูณกับ z ยกกำลัง 2 บวก 6z นะคะ บวกกับ 36 ต่อไปข้อ 11 นะคะ 125y ยกกำลัง 3 ลบ 64 นะคะ วิธีการเหมือนเดิมเลยก็คือ จัดรูปตัวหน้าและตัวหลังนะคะให้อยู่ในรูปของกำลัง3ก่อนนะคะ ตัวหน้ามีตัวเลขกับตัวแปรนะคะนักเรียนต้องจัดตัวเลขให้อยู่ในรูปของกำลัง3นะคะ แล้วก็รวมฐานกันนะคะตามสมบัติของเลขยกกำลังที่บอกว่า a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับนำฐานมาคูณกันคือ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ ข้อนี้125ได้จากเลขอะไรคูณกัน3ตัวคะ เลข5เก่งมากค่ะดังนั้น125ก็จะเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังคือ5ยกกำลัง3คูณกับ y ยกกำลัง3นะคะ64เกิดจากเลขอะไรคูณกัน3ตัวคะ4คูณ4คูณ4นะคะก็เปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังก็คือ4ยกกำลัง3เก่งมาก ต่อไป เมื่อได้กำลังเท่ากันนะคะนักเรียนสามารถเอาฐานมาคูณกันได้นะคะ5ก็จะคูณ y รวมฐานแล้วก็เป็นทั้งหมดยกกำลัง3ลบด้วย4ยกกำลัง3ตอนนี้ฐานของเราก็จะเป็นหน้าคือ 5y หลังของเราคือ4นะคะพอได้แบบนี้แล้วนักเรียนก็มาแยก ตัวประกอบได้เลยนะคะ ก็จะเป็น วงเล็บแรกคือหน้าลบหลังก็จะเป็นอะไรคะ 5y ลบ4นะคะต่อไปพจน์หลังหน้ายกกำลังสองหน้าคืออะไรคะ 5y นักเรียนก็เอา 5y นั้นยกกำลังสองนะคะ แล้วก็บวกด้วยหน้าคูณหลังหน้าคือ 5y คูณกับหลังคือ4นะคะ แล้วก็บวกกับหลังยกกำลังสองก็คือ4ยกกำลังสอง ต่อไปก็จัดรูปนะคะพจน์หน้าเหมือนเดิม 5y ลบ4คูณกับ ต่อไปวงเล็บที่2 5y ทั้งหมดยกกำลังสองก็กระจายกำลังสองเข้าไปแต่ละตัวเหมือนตัวแรกตัวนี้นะคะ5กำลังสองคือ5คูณ5ได้25นะคะ y ยกกำลังสองเก่งมากค่ะต่อไป 5y คูณ4นะคะจับเลขคูณเลขนะคะ5คูณ4ได้20แล้วก็คูณ กับ y นะคะอันนี้คือการคูณเอกนามนะคะต่อไป4กำลังสองก็คือ4คูณ4เป็น16นะคะดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะ125 y ยกกำลัง3ลบ64ก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น 5y ลบ4คูณกับ 25y กำลังสองบวก 20y แล้วก็บวกกับ16นะคะ ต่อไปข้อที่ 12 นะคะ 1,000 ลบด้วย 216x กำลัง 3 นะคะ ขั้นแรกก็ทำเหมือนเดิมเลย คือทำ 1,000 นะคะ และ 216x กำลัง 3 ให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลัง 3 คือหน้ากำลัง 3 ลบหลังกำลัง 3 นะคะ 1,000 ก็คือเท่าไหร่คะ10คูณ10คูณ10 ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 ยกกำลัง 3 นะคะ 216 เคยเจอแล้วเลขอะไรยกกำลัง 3 คะ เลข 6 เก่งมาก ก็จะเป็น 6 ยกกำลัง 3 คูณกับ x ยกกำลัง 3 นะคะ ตัวหน้าได้ฐานเป็น 10 ยกกำลัง 3 แล้ว ต่อไปตัวหลัง 6 กำลัง 3 คูณกับ x กำลัง 3 เอาฐานคูณกันแล้วทั้งหมดนี้ยกกำลัง 3 นะคะ เราก็จะได้ว่าหน้าของเราคืออะไรคะ หน้าของเราคือ 10 หลังของเราคืออะไรคะ หลังของเราคือ 6x เก่งมากนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนักเรียนก็มาแยกตัวประกอบเป็น 2 วงเล็บได้เลย วงเล็บแรกเกิดจากหน้า หน้าคือ 10 ลบหลัง หลังคืออะไรคะ 6x นะคะ คูณกับหน้ากำลัง 2 ก็คือ 10 ยกกำลัง 2 บวกหน้าหลัง หน้าคือ 10 หลังคืออะไรคะ 6x นะคะ บวกกับหลังยกกำลัง 2 คือ 6 คูณ x ทั้งหมดยกกำลัง 2 นะคะ หาค่าจริงของเขาต่อ 10 ลบ 6x นะคะ ตัวนี้เป็นพหุนามผลสำเร็จแล้วไม่ต้องบวกลบกันนะคะ ต่อไป 10 กำลัง 2 เป็น 100 นะคะ บวกกับ 10 คูณ 6x ได้เท่าไหร่คะ 60x เก่งมากค่ะ แล้วก็บวกกับตัวหลัง 6x ทั้งหมดยกกำลัง 2 ก็กระจายกำลัง 2 ให้แต่ละตัว 6 กำลัง 2 ได้เป็นเท่าไหร่คะ 36 x กำลัง 2 เป็น x ยกกำลัง 2 นะคะ คำตอบของข้อนี้ก็จะเป็น 10 ลบ 6x นะคะ คูณกับ 100 บวก 6x และก็บวก 60x นะคะ แล้วก็บวกกับ 36x ยกกำลัง 2 นะคะ ต่อไปข้อ 13 1331 y กำลัง 3 ลบ 343 z กำลัง 3 นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ 1331 y ยกกำลัง 3 ลบด้วย 343 z ยกกำลัง 3 นะคะ แปลงให้เป็นฐานเดียวยกกำลัง 3 นะคะ 1331 เกิดจากอะไรคูณกัน 3 ตัวคะ 11 คูณกัน 3 ตัวเก่งมากก็จะเป็น 11 ยกกำลัง 3 คูณกับ y ยกกำลัง 3 นะคะ ลบด้วย 343 เลขอะไรคูณกัน 3 ตัวได้ 343 คะ7 ยกกำลัง 3 เก่งมากค่ะ คูณกับ z ยกกำลัง 3 ต่อไป กำลังเท่ากันนะคะ จับฐานคูณกันก็จะเป็น 11 คูณ y ทั้งหมด ยกกำลัง 3 ลบด้วย 7 คูณ z ทั้งหมดยกกำลัง 3 นะคะ พอได้ หน้ากำลัง 3 ลบหลังกำลัง 3 แล้วเราก็สนใจเฉพาะตัวฐานของเขาเลยนะคะ 11y ก็จะเป็นพจน์หน้าของเรา 7z ก็จะเป็นพจน์หลังของเรานะคะ ก็มาแยกเป็น 2 วงเล็บ วงเล็บแรกคือหน้า 11y ลบหลังคือ 7z นะคะ คูณกับ พจน์หน้ากำลัง 2 คือ 11y ทั้งหมด ยกกำลัง 2 บวกด้วยหน้าคูณหลังคือ 11y คูณกับ 7 นะคะคูณ z แล้วก็บวกตัวหลังคือ 7z ทั้งหมดยกกำลัง 2 นะคะ แล้วก็ปิดวงเล็บ ต่อไปหาค่าจริงของเขาพจน์หน้านะคะ เป็นพหุนามผลสำเร็จแล้วคือ 11y ลบ 7z นะคะ ตัวหลัง 11 คูณ y ยกกำลัง 2 ก็กระจายกำลัง 2 ให้แต่ละตัว ก็จะเป็น 11 ยกกำลัง 2 คือ 11 คูณ 11 ได้ 121y ยกกำลัง 2 นะคะ ต่อไป 11y คูณ 7z นะคะ เลขคูณเลข ตัวแปรคูณตัวแปรนะคะ 11 คูณ 7 ได้เท่าไหร่คะ 77 นะคะ ตัวนี้ก็จะบวกด้วย 77 นะคะ y คูณ z ตัวแปรคูณกันก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ ต่อไป บวกด้วย 7z ทั้งหมดกำลัง 2 ก็กระจายกำลัง 2 ให้แต่ละตัว 7 กำลัง 2 คือ 7 7 49 นะคะ แล้วก็คูณกับ z ยกกำลัง 2 นะคะ ดังนั้นข้อนี้ 1331 y กำลัง 3 ลบ 343 z ยกกำลัง 3 สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น 11y ลบ 7z แล้วก็คูณกับ 121 y ยกกำลัง 2 บวก 77 yz แล้วก็บวกกับ 49z ยกกำลัง 2 นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากความรู้เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบของพหุนามในรูปของผลต่าง ของกำลังสามไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ